นี่ โอ้ยมะนาวมะนาว โอ้ยสวยเยอะมากเลย เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งคนใบ้เพิ่นเก็บให้พุ่นน่ะ ใจดีบ่โอ้ยเก็บบักนาวฝากยายบุ๋มแม่เบิ่งพวงนี้ดูอุ้ย พวงนี้ดู โอ้ยพวงแหม จักจักหน่วยล่ะนี่ โอ้ยพวงบักนาวไว้พี่น้องบักนาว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 สีพี่น้องอุ้ย พุ่นน่ะ ได้กินหลายรุ่นเลยพุ่นน่ะโอ้ โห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 พาสิพาไปเบิ่งฝั่งทางนั้น อันนี้คือสวนแบบบ้านๆเด้อจ้ะคนใบ้เพิ่นปลูก คนใบ้เพิ่นปลูกแล้วเวลาเพิ่นมีผักมีหยังเพิ่นก็สิเก็บฝากยายบุ๋มจ้ะแต่ว่ายายบุ๋มมีขนมมีหยังยายบุ๋มก็เอามาฝากเพิ่นคือกันเด้อคือว่าอ่าเอื้อเฟื้อต่อกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีหยังเพิ่นก็อยากให้เฮากินเฮามีหยังเฮาก็อยากให้เพิ่นกินอุ้ยกระรอกอยู่ข้างในพู้นน่ะแนมบ่เห็นพี่น้อง สวนมันยังคงสวนธรรมชาติอยู่เด้อจ้ะ พุ่นน่ะพี่น้อง บักนาวแหมอุ้ยบักนาวอีหยังแนวนี้ มาโพดมาโพดพุ่นน่ะโว้งาสิหักเด้อพี่น้อง อุ้ย หลายๆแท้ ปาดโธ่ พุ่นน่ะบักนาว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 โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ฮีบักนาวแหม พุ่นน่ะ อึบ เนี่ยหน่วยเนี่ย อุ้ยบักใหญ่เลย คนใบ้สิเก็บให้ อืมพี่น้อง อึบ ตัดให้แหน่ ต้องใช้การตัดเด้อเด้อจ้ะ เพิ่นเก็บให้ อุ้ย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งความใจดีของเพิ่นเด้อเพิ่นให้มาแหม ธรรมชาติแหม โอ้ย โห อุ้ย พอแล้วกินไม่หมด พู้นน่ะยังสิให้เฮาอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นก็ใจดีใจดีกับเฮาเบิ่งตัดให้ดูถือไม่ไหวแล้ว ถือให้แหน่โอ้ยพี่น้อง ยายบุ๋มขอวางก่อนเด้อมันหนักไหมพี่น้อง อืมสรุปแล้วพู้นน่ะ โอ้ยบักนาว โพดหลาย สุดยอดงามเลย โอ้ย ฮะ อืมอู้ยังเหลือเพียบเลยพอแล้วเยอะแล้วถือช่วยถือหน่อย เยอะแล้วกินไม่หมดแล้วมันเยอะเกินเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเอาใหม่เนาะพี่น้องมันหลายหลายโอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้องคนเฮาถ้ามีจิตเอื้อเฟื้อต่อกันมีหยังเพิ่นก็อยากให้เฮามีหยังเพิ่นก็อยากแบ่งเฮากินเฮาไปตลาดเฮาก็มีอยากแบ่งเพิ่นเฮามาสวนเพิ่นเพิ่นก็อยากแบ่งเฮาเด้พี่น้องสวนเพิ่นก็มีเบิดซุอย่างผักขาผักชะอมเบิ่งดูพี่น้องอันนี้ใบลางจืดพี่น้อง เพิ่นมีครบเบิดซุอย่าง นี่แหละเขาว่าคนไทยเอื้อเฟื้อต่อกันไปไสก็บ่อึดอยู่อึดกินจ้ะพี่น้อง พู้นบักพริกบักเพิกมีเบิดล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเก็บบักนาวไปเก็บไว้ก่อนจ้า